แกหมดประโยชน์กับฉันแล้ว และเงินประกันของแกก็อยู่ในบัญชีฉันอย่างถูกต้อง
พึ่ง อย่าทำแบบนี้เลยนะ
ฉันเลี้ยงคนพิการแบบแกไม่ไหวแล้ว
จะถีบหัวส่งกันแบบเนี้ยใจร้ายเกินไปหน่อยไหม เมตตาผมเถอะนะครับ ผมไม่มีที่ไปจริงๆ
ถ้าคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรนะ ก็ไปขอทานไป 2,000 ค่าของเดือนนี้ เดือนที่แล้วไม่ได้โอเหรอ ทำไมได้เงินน้อยจัง
เดือนก่อนไม่มีโอเลยอ่ะก็เลยไม่ได้ทำ
ทีหลังกันก็แกล้งๆทำงานไม่เสร็จสิ จะได้ทำโอต่อ
แล้วพึ่งอ่ะได้งานหรือยัง
ยังเลยอ่ะ ช่วงนี้หางานยากมาก พึ่งตกงานแบบเนี้ยแล้วกันยังจะดูแลพึ่งอยู่ไหม
ดูแลสิกันรักพึ่งจะตายพึ่งก็รู้ไม่งั้นไม่ให้บ้านเนี่ยเป็นชื่อพึ่งหรอก
เป็นชื่อพึ่งอะไรล่ะ ยังเป็นของธนาคารอยู่เลย และยังต้องผ่อนอีกตั้งเยอะ ถ้าวันไหนพึ่งไม่มีเงินส่งขึ้นมา พึ่งก็ซวยอะสิ
กันไม่ปล่อยให้เป็นแบบนั้นหรอกเราต้องอยู่กันอีกยาวนะพึ่งก็รู้ว่ากันมีแค่พึ่งอ่ะพึ่งนั้นแหละอย่าไล่กันออกจากบ้าน พรุ่งนี้กันไปต่างจังหวัดนะพึ่งอยู่บ้านคนเดียวได้ใช่ไหม
อยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่แหละ กันน่ะรีบกลับมานะ พึ่งเหงา โห โกงนี่หว่า เสียไปเลย5,000อ้าว กันน่าจะถึงละ ฮัลโหลกันถึงระยองแล้วเหรอ กันกลับมาอยู่บ้านเรานะ พึ่งจะดูแลกันเอง
ขอบคุณนะพึ่งที่ไม่ทิ้งกันน่ะแย่เลยขาก็เจ็บแขนก็ใช้ไม่ได้ข้างนึง
พึ่งจะทิ้งกันได้ยังไงล่ะ กันก็มีแค่พึ่งนี่
ขอโทษนะที่ทำให้พึ่งต้องลำบากอ่ะโชคดีที่กันทำประกันไว้
งั้นเดี๋ยวพึ่งช่วยดูแลตรงนี้ให้นะ เงินตั้งเป็นล้าน ยังไงก็ทำให้เราอยู่สบาย
ได้สิแต่พึ่งต้องค่อยๆถอนมาใช้นะ
เงินเป็นล้าน สบายฉันแหละ ทะเบียนก็ไม่ได้จด แอบโอนดีกว่า
โหพึ่งเอาโทรศัพท์กันมาไว้นี่เองกันหาอยู่ตั้งนาน
กันโทรศัพท์กันน่าจะเสียแล้วอ่ะเดี๋ยวเพิ่งเอาไปซ่อมให้นะ
อ้าวเหรอ ไหน งั้นกันขอดูหน่อย
จะดูทำไมล่ะ ไปเดินเล่นข้างนอกดีกว่าเดี๋ยวเพิ่งพาไปโทรศัพท์อ่ะเดี๋ยวเอาไปซ่อมให้ ไปสูดอากาศดีกว่า
พึ่ง อย่าทำแบบนี้เลยนะ
แกหมดประโยชน์กับฉันแล้วและเงินประกันของแกก็อยู่ในบัญชีฉันอย่างถูกต้องส่วนบ้านหลังเนี้ยฉันก็จะส่งต่อเอง ฉันเลี้ยงคนพิการแบบแกไม่ไหวแล้ว
จะถีบหัวส่งกันแบบเนี้ยใจร้ายเกินไปหน่อยไหม
ถ้าคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรนะก็ไปขอทานไป ฉันส่งขอเครื่องมือทำมาหากินให้ละ
ฉันว่าคุณไม่น่าจะเหมาะกับงานนี้นะคะ ต้องขอโทษด้วย
เมตตาผมเถอะนะครับ ผมไม่มีที่ไปจริงๆ
ให้ฉันติดต่อพวกมูลนิธิให้เอาไหม
ผมไปมาแล้วครับ แต่เขายังดูแลคนอีกเยอะ ผมเลยอยากดิ้นรนด้วยตัวเองก่อน
แล้วญาติพี่น้องหรือคนรู้จักคุณไม่มีเลยเหรอคะ
ไม่มีใครเลยครับ แฟนผมก็เพิ่งทิ้งผมมา
ต้องขอโทษคุณจริงๆด้วยนะคะ ทางเรารับคุณไม่ได้จริงๆ
งั้นผมขอข้าวกินสักมื้อได้ไหมครับ
รับไว้สิคะ
ลูกอมไหมจ๊ะ ลูกอมไหมจ๊ะ พี่จ๊ะ ช่วยซื้อลูกอมหน่อยจ้ะ ห่อละ10 บาทเองจ้ะ
งั้นเอา2 ห่อจ้ะ
ขอบคุณจ้ะ
เดี๋ยวครับ ไม่น่าเชื่อว่ารับของมาขายก็ได้เงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
นี่พี่มาขายของแล้วเหรอ
ครับผมกำลังหาเงินไปเช่าที่อยู่ครับ
นี่ฉันแนะนำให้ไหมคะ เจ้าของหอที่ฉันอยู่อ่ะเขาใจดีมากเลยนะ เผื่อเขาจะช่วยพี่ได้
ขอบคุณนะครับคุณนุกที่ช่วยผม เจ๊เขาใจดีมากเลย เจ๊เขาบอกว่าให้อยู่ก่อนแล้วค่อยมาจ่ายเงินทีหลัง
จริงๆ บ้านหลังนั้นมันก็ว่างนานแล้วแหละ ไม่มีคนมาเช่า เจ๊เขาเลยปล่อยเช่าถูกๆอ่ะ
หลุดพ้นสักทีไม่คิดว่าวันนี้จะได้มีที่นอนอีกครั้ง
พี่เจออะไรมาเหรอคะ เล่าให้ฉันฟังได้ไหม
ก่อนหน้านี้ผมก็อยู่กับเมีย ไม่ได้มีชีวิตที่ลำบากแบบนี้
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ เมียพี่ตายเหรอ
ผมขับรถไปต่างจังหวัดอะแล้วมันเกิดอุบัติเหตุ ก็เลยกลายเป็นคนพิการ แต่เมียผมอะมันหลอกเอาเงินประกันผมไปหมดเลย พอมันได้เงินอะมันก็ถีบหัวส่งบอกให้ผมมาเป็นขอทาน
พี่ก็เลยต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้ใช่ไหม
ผมพยายามไปหาสมัครงานแล้วแต่ไม่มีใครรับผมเลยเขาบอกว่าผมพิการแบบเนี้ยทำงานลำบาก วันนั้นผมเลยขอข้าวมากินมานั่งกินอยู่ริมทางก็ได้นุกแหละที่ให้เงินมาช่วยผม
จริงๆ วันนั้นพี่ไม่ได้ตั้งใจขอ แต่ฉันเอาเงินไปให้เอง ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับสภาพผมอะก็ไม่ได้ต่างจากขอทานจริงๆ
แล้วพี่ไม่มีญาติที่ไหนเหรอคะ หรือว่าแบบเพื่อนที่ทำงาน
ผมก็มีแค่เมียนี่แหละครับที่ทำงานก็ไม่ได้วุ่นวายกับใครเลย
งั้นระหว่างเนี้ย ฉันจะเอาของกินมาให้พี่นะ แล้วโรงงานที่ฉันทำอยู่อ่ะ เป็นทำเกี่ยวกับเสื้อผ้า ฉันจะขอเสื้อผ้าหลุด QC มาให้พี่ขาย พี่โอเคไหม
ทำไมนุกถึงดีกับผมจัง
ฉันเห็นพี่แล้วนึกถึงพี่ชายอะค่ะ ตอนแรกก็ทำงานด้วยกัน แต่เขาเพิ่งจากไปเมื่อปีที่แล้ว ข้าวของเขาก็ยังอยู่ เดี๋ยวฉันเอามาให้พี่นะ
ขอบคุณนะครับ
เอ้ย ไม่เป็นไรค่ะพี่ ฉันรู้ว่าพี่เป็นคนดี แล้วก็สู้ชีวิต
ขอบคุณนะครับนุกขอบคุณจริงๆ ตัวนี้นะครับตัวนี้ตะเข็บ คู่บนคู่ล่างนะครับแล้วก็ไม่มีตำหนินะครับ พ่อค้าสู้ชีวิตจังอ๋อขอบคุณครับ กดหนึ่งเลยครับลูกค้าขอบคุณครับ
ขายหมดเลยอ่ะ พรุ่งนี้วันหยุดฉันจะมาช่วยพี่แพ็คของนะ
ขอบคุณนะนุก พี่ไม่รู้เลยว่าถ้าพี่ไม่มีนุกอ่ะพี่จะเป็นยังไง
นุกชอบที่พี่สู้ชีวิต เห็นตั้งแต่พี่ตัวเปล่า นุกนับถือใจพี่จริงๆ
พี่ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงตรงนี้เหมือนกัน
นุกชื่นชมพี่จริงๆนะ พี่ชายของนุกก็ขยันแบบพี่นี่แหละ
พี่ดีใจนะที่นุกไม่รังเกียจพี่อ่ะ
นุกจะรังเกียจคนขยันทำมาหากินแบบพี่ทำไมล่ะ
คุณป๋องพานดำหนึ่งตัว หมวย
นุก พี่จะซื้อมือถือสักเครื่องอ่ะ จะได้ไม่ต้องรบกวนนุก
ก็ดีนะคะ เผื่อมีอะไรฉุกเฉินอ่ะ เราจะได้ติดต่อกันได้
ถ้าพี่แข็งแรงนะ พี่อยากจะกลับไปทำงานเหมือนเดิมอ่ะ
แล้วที่พี่เป็นอยู่ตอนเนี้ย พี่จะหายไหมคะ
ก็ต้องกายภาพอ่ะ ตอนพี่อยู่กับเมียเก่าอ่ะ เขาไม่เคยพาพี่ไปเลย
งั้นถ้าพี่เก็บเงินได้สักก้อน พี่ก็แบ่งไว้ไปหาหมอบ้างนะ
ได้สิ แล้วพี่ก็คงไปทำเอกสารประจำตัวด้วยอ่ะ ตอนนี้ไม่มีติดตัวเลย
ค่ะ
เอกสารเลยเนี่ย ให้ย้ายออกภายใน 24 ชั่วโมง ฮัลโหลค่ะ เสีย เพิ่งขอเลื่อนอีก3 วันได้ไหมคะ ตอนนี้ลำบากมากเลยอะ เดี๋ยวค่ะ ก็บอกว่าไม่มีโทรอยู่ได้ เอาไงต่อทีเนี้ย ฮัลโหลค่ะเจ๊ เจ๊พอจะมีเงินให้หนูกู้สัก30,000ไหมอะ เจ๊ โอ้ย ชีวิต สงสัยต้องไปหางานทำแล้วมั้ง
วันนี้ขายดีมากเลยนะที่รัก
นั่นสิ ลูกค้าเต็มร้านเลย แล้วพี่เหนื่อยไหม
ตอนนี้การแข็งแรงขึ้นแล้ว ขอบคุณนะที่พาไปกายภาพอ่ะ
แล้วขาพี่อ่ะดีขึ้นไหมที่หมอใส่เหล็กดามให้อ่ะ
นี่ไง ก็ดีขึ้นนะ
ในที่สุดความฝันที่อยากมีร้านก็เป็นจริงสักที
พี่ไม่คิดเลยว่าจะได้ใช้ชีวิตกับผู้หญิงดีๆแบบนุก ขอบคุณนะที่ไม่รังเกียจพี่อ่ะ
หนูก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้ใช้ชีวิตกับคนเก่งๆแบบพี่
งั้นเดี๋ยวพี่เอาจานไปเก็บหลังร้านก่อนนะ
ขอข้าวกินสักจานได้ไหมคะ
พึ่ง
กัน
อ่ะน้ำ แล้วทำไมพึ่งถึงมาอยู่ในสภาพนี้อ่ะ
กัน พึ่งไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะพึ่งขอโทษนะ นี่ร้านกันเหรอ กันกลับมาเดินได้แล้วใช่ไหม กันกลับมาหาพึ่งเถอะนะ ไหนกันบอกว่าจะดูแลพึ่งอย่างดีไง
เปล่าอ่ะกันก็มารับจ้างขอแลกข้าวเขากินเหมือนกัน เออขอบคุณนะครับเจ๊ที่เมตตาให้ข้าวผมอ่ะเดี๋ยวผมต้องไปต่อแล้ว ตอนนี้กันก็ไม่ต่างจากพึ่งหรอกเล่ร่อนเหมือนกันกันอยู่แถวแถววัดอะไปด้วยกันไหม
นี่ตกลงแกก็เล่ร่อนเหมือนกันเหรอ
ใช่ถูกทิ้งมาแบบนั้นอ่ะจะให้มีชีวิตที่ดีได้ไงมันไม่ใช่ละครนะ แขนขาก็ยังเจ็บอยู่ พึ่งไปอยู่กับกันก็ดีนะจะได้ช่วยกันเก็บขวดขาย
อารมณ์เสีย ฉันไม่มีทางรับแกมาเป็นภาระเพิ่มหรอก โถ่ย
โห ใช้แผนนี้เลยเหรอ เมียเก่าพี่คนนี้สินะ ที่เคยพูดถึงอ่ะ วันก่อนนุกเห็นเดินขอข้าวที่แถวตลาดอ่ะ
ปล่อยเขาไปเถอะถ้าเขารู้ว่ากันมีชีวิตยังไงเดี๋ยวได้กลับมาหากันอีกแน่ให้เขาได้ใช้ชีวิตที่คู่ควรแบบนั้นแหละ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันนะต่อไปอ่ะกันจะเปิดร้านให้ใหญ่กว่านี้อีก
ขอบคุณนะ